สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไพลีพาเพลินค่ะ วันนี้พามาส้มสวน โรงพยาบาลเกาะคาเนาะค่ะ มื้อนี้มาโรงพยาบาลเด้อพี่น้อง พาแม่ย่ามาหาหมอ เป็นโซเฟอร์มื้อนี้ ส่งแม่ย่ามาหาหมอ ด่วนอาการด่วน <laughs> เข้าห้อง เพิ่นเจ็บแอวจ้า พอดีให้ อาให้น้องแฟนพาเพิ่น นั่งรออยู่พุ่นเนาะจ้ะ แต่โอกาสประไพก็มาถ่ายคลิปลงจักคลิปเนาะจ้ะ คลิป สวนหย่อมของโรงพยาบาลค่ะ สวยๆ พี่น้อง พอมาอยู่ดอกมานั่งเล่น นั่งเล่นท่าเพิ่นอยู่ข้างนอกจ้ะเพิ่นก็รอคือกันจ้ะว่าหมอยังบ่ฮ้อง เจ็บแอว นี่คือดอกอะไรนะสวยจังเลยพี่น้อง เพื่อนๆ ใครรู้ว่าเป็นดอกอะไรจ้ะป้าไพบ่ฮู้ว่าเป็นดอกหยังเนาะจ้ะ ที่โรงพยาบาลอำเภอเกาะคาจังหวัดลำปางค่ะอุ้ยสวยจังเลยดอกอะไรไม่รู้ งาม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 ป้าไพว่างาม ดอกมันอยู่สูงเนาะ ลงมาต่ำๆก็ไม่ได้ดู มันไม่มีดอกต่ำเพื่อนๆมีแต่สูงๆทั้งนั้นเลยจ้า นี่ค่ะ บรรยากาศโรงพยาบาล นี่ช่วงเย็นแล้วเนาะค่ะ ช่วง3 โมงกว่าๆแล้ว ก็คนไข้จะไม่ค่อยเยอะเพราะว่าส่วนมากเขามาเขาก็กลับกันเนาะค่ะ นี่ค่ะ ที่นั่งพักนั่งเล่น ของญาติ พาผู้ป่วยมาโรงพยาบาลเนาะค่ะ นี่ สวยงามนะพี่น้อง พามายางเล่น เป็นบันไดลงไปนะจ๊ะ ย่างเล่น อันนี้เป็นสระน้ำแบบ มีสระน้ำมีสะพานเนาะจ๊ะ ร่มรื่นดีเพื่อนๆ ต้นไม้ สวย จ้ะ พี่น้อง มานั่งเล่นอยู่นี่ท่าเพิ่นเนาะจ้ะ เพิ่นก็บ่อาการหนักพอเท่าใดดอกจ้ะแต่ว่าต้องได้มาโรงบาลเนาะเพราะว่าเพิ่นคนเฒ่าเพิ่นเจ็บแอวมาได้2 มื้อเนาะ นอนก็ลุกบ่ได้เนาะจ้ะ อายุหลายแล้วแม่หลวงแม่ย่านะคะคนทางเหนือเพิ่นเรียกแม่หลวงเนาะ อายุเพิ่น82 ปีแล้วเพื่อนๆ อายุเยอะ เพิ่นอายุมากแล้ว ปกติแกก็แข็งแรงนะ แต่ว่าแกเพิ่งมาเป็นนี่จ้ะ สวยงามมากเพื่อนๆ จะเป็นสวนล้อมรอบ เป็นสระ ล้อมรอบเลยเพื่อนๆ ทางเดินรอบเลย มุมทางโน้นก็จะเป็นสะพานเนาะ เป็นสระน้ำ นี่ก็จะเป็นศาลพระภูมิเนาะค่ะ สาธุ ศาลพระภูมิด้วย เดินชมแวดเลยเพื่อนๆ ล้อมรอบ มีศาลาอยู่กลางน้ำ สวยงามนะพี่น้อง มาโรงพยาบาลกะ พอคนไข้ฟื้นไข้ใหม่มาเดินชมก็รู้สึกว่าสดชื่นเนาะ ขนาดเรายังว่าสดชื่นเลย ดูสิเพื่อนๆ นี่มาต้นผักหนามพี่น้อง มีน้ำ สวยงามมากค่ะ มีต้นไม้ใหญ่ด้วย ต้นไม้ โกศลต้นโกศล อันนี้ว่าเขาเรียกต้นอะไรไม่รู้แล้วนะ ถ้าไปก็ไม่รู้แต่ส่วนมากจะเห็น ที่เขาปลูกที่ สาธารณะนะจ๊ะจะเป็น ไม้ดอกไม้ประดับ สวยๆงามๆ นี่เป็น สระล้อมรอบเลย ห้ามจับปลา มีดอกไม้ สวยๆทั้งนั้นเลย ต้นดอกอันนี้ก็สวยๆเนาะ ไม่รู้ดอกอะไรแต่ก็สวย เพื่อนๆสวยมากเลย เดินเดิน จะมีทางเดินรอบเลย รอบชมสวนเดินรอบเลยเพื่อนๆโอ้มีเรือด้วยโน่ <laughs> มีเรือด้วย นี่ตรงนี้เป็นสะพาน สะพานข้าม นี่จ้ะ สะพานข้ามตรงนี้นะคะ เขาไม่ให้ให้อาหารปลาค่ะ จะมาให้คนเดียว สงสัยกลัวปลาตาย สวยงามมากนะ อันนี้ต้นอะไรไม่รู้แต่ทางอีสานเรียกว่าต้นสาร ต้นสารเพิ่นเอาไปแกงได้เนาะยอดสารนี่พี่น้อง เพื่อนๆดูสิ อุ้ยงาม แต่ก่อนต้นสารต้นนี้จะอยู่ตามดงตามป่าเนาะ ทางภาคอีสานมันจะเอามาแกงค่ะ เอายอดมันมาแกง แต่นี้เห็นใน ทางในเมืองเนาะค่ะ เขาเอามาปลูกกันเป็นไม้ประดับ นี่ยอดมัน ตัดยอดมันอ่อนๆนี่จ้ะ ที่ยอดอ่อนๆนี่ เขาจะตัดเอามาแล้วก็ไปแกะ แกงก็อร่อย มีรสชาติขมหน่อยๆจ้ะ เอามาปลูกใน เมืองแล้วเดี๋ยวนี้ ไม่ได้อยู่กลางป่ากลางเขาเหมือนแต่ก่อน แต่ก่อนอยู่กลางป่า ดูเพื่อนๆ ดูที่ นี่ สำนักงานปลัดกระทรวงสาธารณสุข โรงพยาบาลเกาะคา เดินทางล้อมเลยเนาะ มีให้ชม นิโรธาคาร โฮงสิกขาสู่เมืองแก้ว สวยพี่น้องสวยงามมากเลย ชมสวยเพลินๆเลย เหมือนไม่ได้มาโรงพยาบาลเลยเนาะเพื่อนๆ เหมือนมาเที่ยวสวนสาธารณะ สวยสวยสวยมากเลย ตอนนี้ก็เป็นสะพานอีกอันหนึ่ง สะพานข้ามอีกอันจ้า นี่ สวยงามมาก เดี๋ยวก่อนเนาะ ปลาขึ้นมาไหม มีปลาขึ้นมาไหม ดูท่าจะเยอะเหมือนกันนะปลาเนี่ย แต่ไม่เห็น ไปข้างนอกก็จะเป็นถนน ที่จอดรถ จอดรถพยาบาล จอดรถหมอ แต่ที่จอดรถญาติคนไข้อยู่ข้างนอกนะคะ ทางนี้ไม่มี ค่ะ ต้นไม้สูงใหญ่มาก จะมีดูดิ เฉพาะตรงนี้ก่อน เอาไว้เป็นสวนหย่อมค่ะ ให้คนไข้ญาติคนไข้เวลาอากาศร้อนๆได้มานั่งเย็นๆสบายใจเนาะ สวยงามมากเพื่อนๆสวยงามมาก สวยงาม ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ป้าไพหน่อยด้วยจ้า ถ้าชอบวิดีโอ กดไลค์กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับป้าไพในคลิปติดต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ